ว้าวตัวใหญ่มาก
กำลังโดนไดโนเสาร์
ระวังนะพอดระวังนะระวังมันกัดนะ มันชอบกินเด็กใส่ชุดสีเขียวๆตัวอ้วนๆเนี่ย
DJ.
ฝากกดติดตามช่องฟลุกด้วยนะครับ สวัสดีครับทุกคน
วันนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะพี่โฟก
สวนสัตว์เขาสวนกวางครับ
ว้าวตอนนี้นะครับพวกเรานะครับกำลังมาผจญภัยอยู่ที่สวนสัตว์เขาสวนกวางนะครับตอนนี้พวกเราอยู่บริเวณสโตนพาร์คนะครับเดี๋ยวเราจะไปตามล่าหาไดโนเสาร์กันก่อนนะคะเพราะว่ามีคนบอกมาว่าแถวนี้มีไดโนเสาร์เยอะมากเลยใช่ไหมคะพี่โฟก
พี่โฟเคยไปแล้ว กับเฮเฟียกับกบ
โอ้พี่โฟกพาหมาม้าไปดูหน่อยไดโนเสาร์แถวนี้มันน่ากลัวไหมคะพี่โฟก
น่ากลัวครับ
โอ้ยมีหลายพันเลยเหรอครับ
ตามแม่โฟกมานี่ครับ
พี่โฟกรู้ทางเหรอครับ
ต้องไปขึ้นไปตรงเนี้ย
อ๋อต้องปีนเขาไปตรงนู้นเฮ้ยเหมือนเราจะเห็นหัวไดโนเสาร์แล้วพี่โฟกเฮ้ยไปดูเร็วไปดูเร็ว ไปขึ้นไปขึ้นไป เฮ้ย ไดโนเสาร์ตัวใหญ่มากพี่โฟก เฮ้ยมีคิงคองด้วย คุ้มค่ากับการปีนเขาขึ้นมานะคะ พวกเราปีนเขาขึ้นมาสูงไหมคะพี่โฟก
สูงมากสุดไปแล้ว
อาพอดเฟียเห็นไดโนเสาร์ไหม ว้าวตัวใหญ่มาก
ไดโนเสาร์กำลังโดนไดโนเสาร์
ระวังนะพอดระวังนะระวังมันกัดนะ มันชอบกินเด็กใส่ชุดสีเขียวๆตัวอ้วนๆเนี่ย พอดเร็วๆเร็วๆเร็วๆวิ่งมาเร็วๆเร็วๆระวังไดโนเสาร์นะครับเฮ้ยตัวอะไรอะ เฮ้ย คิงคองคิงคองคิงคองเขามองไปทางใครอ่ะ
อันนี้ลิง
เขามองไปเฮ้ยเขามองไปด้านนี้อันนี้แม่เขาหรือเปล่า อันนี้ลิงตัวนี้ลิง แล้วตัวนี้คือคิงคองอยู่ใต้พุงคิงคองร่มไหมคะพี่โฟก เย็นไหม เฮ้ยเร็วๆเร็วๆเด็กๆอาโฟกเฟียสอยู่ไหน เฟียสจ้าเอจ้าเอจ้าเอ เฟียสอยู่ตรงใต้ตูดคิงคองหรือเปล่าอุ้ยไม่มีเฟียสอยู่ไหนจ้าเอ <laughs> ว้ายเฟียสระวัง
หัวจะเป็นไม้ไป
เฮ้ย
นี่ไดโนเสาร์อีกตัวหนึ่ง
ว้าวไปดูเขาใกล้ๆสิ เฮ้ย
มีช้างด้วยมาดู
อ๋อมีช้างตรงนู้นด้วยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันก่อน พี่โฟกลองขี่เขาไหม
ขี่ได้
ขี่ได้เป็นยังไงพี่โฟกความรู้สึกขี่ไดโนเสาร์เป็นไงบ้างคะ
มันน่ากลัว
น่ากลัวตรงไหนไม่เห็นน่ากลัวเลย
เอาบอลลงไปเลย เอามาบอลลงไปหน่อย
พอดเฮียโฟกติดอยู่ตรงนั้นน่ะพอไปช่วยเฮียหน่อยเร็วเธอลงไปช่วยเฮียเร็วเร็ว
น่ากลัว
เร็ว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 ช่วยเฮียเร็ว
ช่วยด้วย
ต่อไปตาเฟียสขี่นะครับ
ช่วยด้วยพ่อตัวเธอ
ระวังตกนะ บ๊ายบาย แล้วระหว่างเฮียนั้นเฮียก็ยังไม่มีคนช่วยนะคะ พ่อก็ขี่ <laughs> ไดโนเสาร์ด้วย เฮ้ยบ๊ายบายพอน <laughs> ตัวนี้ตัวเล็กนะ ตัวนี้ปีนง่ายกว่าตัวที่แล้วนะครับดูหน้าเขาสิพี่โฟกอยู่ไหนแล้วล่ะพี่โฟกหายไปไหนแล้วล่ะ <laughs> พี่โฟกมาดูช้างเยอะแยะเลย ตัวนี้มันนอนอยู่พี่โฟก อุ้ยพี่โฟกดูอันนี้เขาเรียกว่าอะไรอันนี้งวงช้างนี่จมูกมันแบบมีงวง อันนี้คืองามัน
ลูกมันไม่มีงวงอ่ะ
งายาวมาก
ทำไมลูกมันไม่มีงวงอ่ะ
นี่ไงงวงมันอยู่นี่ไงนี่ไงนี่คืองวงมันนี่
แล้วทำไมมัน
แต่งามันยังไม่ออกมาต้องให้มันโตก่อนเดี๋ยวมันจะมีงาเหมือนแม่มันนะครับ
ช้างช้างคนเคยเห็นไหมไม่
ช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าช้างมันก็ตัวไม่เบาจมูกยาวๆมีขวางวง มีเขียวไต่งวงเรียกว่างา
ตัวนี้ก็ทีเล็ก
ตัวนี้ก็ทีเร็กซ์แต่มันคนละสีกันใช่ไหมคะ
คลิปนี้เราขอลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย
<laughs> บ๊ายบายไดโนเสาร์